ลุย
ไม่ติด
แซ่บบ่ <laughs> แซ่บหลาย มื้อนี้แห่หมูเฮานะครับตำบักหุ่ง กุ้งสดน้ำแหน โอ้ตะปาสู มามา มามา
มันจะจบแต่ว่า
หนูกินได้เหรอ
แต่ไม่รู้กินได้หรือเปล่า
<laughs> ลอง
ท้องเสียนะ
ท้องเสียนะ
เออ
ไม่กินแล้วลูกกินแล้ว โอ้ แย่งกุ้งเหรอ
มันกิน มันจะกินก็
อือหือเป็นไงบ้างคะ แซ่บบอ กุ้งสดเด้
ชีวิตเฉย โอ๊ยน้ำแบบว่า
<laughs> มา ขอนำแน่ขอสักชิ้นเด้อสู อือหือ อือหือ แซ่บหลาย
แล้วก็เรานี่น้ำจิ้ม จิ้มกุ้งแช่นะ จัดเอาอยากได้อะไรก็จัดเอา
อ่าฮะ กูตายแน่เลย เออเผ็ด
อือหือ นี่ครับกุ้งสดๆจิ้ม ลุย
ป้า
ไม่กิน
ปุ้นปุ้
อ้าว
น
อืม
กินของเหลือ
กินของเหลือ มาม่าของเด็ก
เด็กกระโปรงคนหนึ่ง ฮะ อุ้ยอุ้ยเผ็ด
ป้า